สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาถ่ายอีกแล้วครับ วันนี้พามาชมนี่ครับ ต้นสาบเสือ ต้นสาบเสือ ที่ หายสาบสูญไม่นานนะครับสำหรับที่สวนของผมนะครับ เลยต้องอนุรักษ์ไว้สักหนึ่งต้นครับผม สาบเสือสรรพคุณมากมายนะครับผม มีสรรพคุณ มากมายนะครับ จำได้ตอนเล็กๆนะครับ ใช้เคียวเกี่ยว หญ้าให้ควายนะครับผม แล้วบังเอิญเคียวเกี่ยวมือนะครับผม ยายก็ ใช้ ใบสาบเสือเนี่ยครับขยี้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 นะครับแล้วก็ เอามาโปะที่แผลนะครับ ใช้ในการห้ามเลือดอย่างดีครับผม จำจนบัดนั้นเป็นต้นมานะครับผมตอนเด็กๆนะครับ ใบสาบเสือนะครับ ดอกก็ มีสรรพคุณนะครับผม สรรพคุณอย่างดีนะครับผมใช้ ไปชงเป็นชาดื่มนะครับ ขยายหลอดเลือดครับผม นะครับ เลือดไหลเวียนดีนะครับผม สำหรับต้นสาบเสือเนี่ยผมก็ ชงเป็นประจำครับผม หายมานานครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้พื้นที่นี้ก็ ปลูกมันนะครับนู่นนะ ข้างสวนก็ปลูกมันนะครับ ปลูกมันชั่วนาตาปีครับแล้วก็ แต่ก่อนที่ต้นสาบเสือเยอะมากครับ แล้วก็หายสาบสูญไปเลยครับ นะครับเมื่อ เพิ่งเห็นตอน10 ปีที่ผ่านมาไม่เห็นเลยครับผม ที่สวนนี้นะครับ ที่สวนนี้10 ปีที่ผ่านมาก็ไม่เห็นนะครับ พอมันขึ้นมาก็เลยอนุรักษ์ไว้หน่อยครับผม สาบเสือ นะครับ เดี๋ยวจะเด็ด ใบนะครับ เด็ดใบเด็ดดอกนะครับ ชงเป็นชานะครับผม ชงชาดื่มทุกๆเช้าทุกเย็นได้นะครับผม เนี่ยแค่นี้พอครับ ถ้า จะ เด็ดไปตากแห้งไว้ ก็ได้นะครับผม ตากให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ ชงชาดื่มนะครับ ขยายหลอดเลือดครับผม เลือดไหลเวียนดีนะครับ เลือดไหลเวียนดีก็ ทำให้ สมรรถภาพ ทางร่างกายโดยเฉพาะ ท่านชายนะครับดึงดังนะครับผม เพราะว่าเลือดลมเดินดีก็ มีผล ทำให้สมรรถภาพ ของท่านชายก็สมบูรณ์ตามมาด้วยนะครับ อย่ามองข้ามนะครับผม ตลอดต้นสาบเสือ อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ยุคนี้ก็เปิด Google ดูได้เลยครับผม ว่าสรรพคุณสาบเสือมีอะไรบ้าง ที่แน่ๆนี่ครับ ดอกนะครับ ทำให้ไหลเลือดไหลเวียนดีนะครับ แล้วก็ใบนี่ครับ ห้ามเลือดได้อย่างดีครับผม เพราะว่าเคยใช้มาแล้วครับ นะครับ โดนเลือด มีดบาดอะไรต่างๆนี่หายาไม่ทันนี่ก็ใช้ใบสาบเสือได้แล้วครับ ขยี้ขยี้ปกแผลครับห้ามเลือดได้อย่างดีครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปชงชาดื่มครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ